สวัสดีค่ะเพื่อนๆเอ้ย มื้อนี้มาดามมาเก็บหมักแตงเด้อพี่น้อง หน่วยน้อยๆมางองมาแงงพี่น้อง หน่วยน้อยพี่น้องเอ้ยแตงนะคะ พี่น้องเบิ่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 งพี่น้อง ข่อยหาตัวน้อยๆดอกข่อย หาตัวน้อยๆดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งแต่ประเทศใดเนี่ยตุข่อยเพิ่นเพิ่นเอาก้อนตุข่อยแล้วพี่น้อง ว่าแต่ประเทศใดเด้อพี่น้องเอ้ย หาหรอหาตัวน้อยๆแอนแอนแอนนะคะสวัสดีหน่อยมาดามอ่ะอ่ะน้องหมอนมาดาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
มาเก็บแตงค่ะวันนี้
พูดละพี่น้อง ประเทศใดตุข่อยมาเพิ่นเอามาก่อนเพิ่นมาเก็บก่อนมาดามแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาเก็บก่อนแล้ว มื้อใด <laughs> ได้นักแดงแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่เพิ่นบ่เอาแล้วพี่น้อง เพิ่นบ่เอาแล้วเด้อพี่น้องเด้อก็เลยมาเก็บเอานะคะ หาหน่วยน้อยน้อย มักแตงน้อยๆพี่น้อง นะคะ แตงน้อยนะคะ ฮึบฮึบฮึบพี่น้อง พูดล่ะ แตงน้อยพี่น้องเอ้ยฟาร์มเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นบ่เก็บแล้วพี่น้อง ได้หน่วยหน่อยไปกิน น้องเอ้ยพวกแขกเขามาเก็บก่อนเฮา ไปตำนะคะ เอ้ย มักตัวน้อยมักตัวน้อยหน่อยงอๆล่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ย หน่วยน้อยๆได้อพี่น้องเอ้ยกินแซ่บ <laughs> ข้อยจะเป็นคนมักหน่วยน้อยๆหน่วยใหญ่บ่ค่อยมักพี่น้อง อันหน่วยขนาดนี้พอนะคะ พูดล่ะพี่น้องเอ้ยมันหลายอยู่เด้เนาะ ขนาดพี่น้องเอ้ย หลายหลายหลายประเทศพี่น้องเพิ่นมาเก็บเพิ่นที่ล่ะว่าประเทศใดเป็นประเทศใด หลายประเทศได้พี่น้องร่วมกัน ปล่อยมาหาเก็บเอาเงียนเพิ่นกัน หาได้อ่อนๆนะคะ เก็บได้พี่น้องเด้อมวนๆไป เก็บไปเพื่อเพื่อนฝูงน้ำนะคะ หน่วยน้อยๆพี่น้อง สิมากินหน่วยน้อยๆยังค่อยแซ่บพี่น้องเอ้ย นะคะหน่วยน้อยๆอ่อนๆ ฮึบฮึบฮึบพี่น้องเอ้ย ดูนะคะ พี่น้องเก็บฟรีเด้อพี่น้องเก็บฟรีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เต้ เอามาดามก็หาแตะกลนๆมันนี่แหละ <laughs> พี่น้องเอ้ย เก็บหมักแตงเด้อพี่น้องเด้อ แตงอ่อนนะคะ อืม มาหาเก็บเห็ดเก็บแตงพี่น้องเอ้ย ดูนะคะ ดูพี่น้อง เบิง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 พี่น้องหลายหลายประเทศ เก็บเต็มอยู่ โอ้ย พี่น้องหลายประเทศแต่ประเทศใดเนี่ย ข้อยก็คอยเก็บคอยเล็มอยู่นี่แหละ เอาตัวน้อยๆมันค่อยแซ่บพี่น้อง เอาลูกเล็กๆนะคะ พี่น้องเบิ่งติล่ะ เก็บไปพี่น้องได้กินกับป่นเพราะบ่ได้ซื้อประหยัดแหน่ ซื้อแหน่ หน่วยใหญ่หลายหลาย เออ พี่น้อง เอาหน่วยน้อยๆพี่น้องมันค่อยแซ่บ เอาลูกเล็กๆนะคะ พี่น้องเบิ่งจะน้อย เอาลูกเล็กๆมันค่อยอ่อนค่อยแซ่บพี่น้องเอ้ย หลายคัก โอ้ย เก็บนะคะ เก็บ โอ้ย น้องเอ้ย พูดล่ะ พูดล่ะพี่น้อง ตำนะคะ อืม กลมๆเงยๆสิหักล่ะพี่น้องเอ้ย ฮึบฮึบฮึบนะคะ พี่น้องพี่น้องว่าประเทศได้ไหม คนเก็บหลายประเทศพี่น้องเอ้ย โอเคเดี๋ยวพี่น้องเอาฝากด้วยพี่น้อง หมดเที่ยง นะคะ เก็บพี่น้องเอ้ยเพิ่ง เก็บ เก็บลูกเพิ่งมึงพี่น้อง เพิ่นไปเก็บเต็มอยู่ เอาพี่น้อง หลาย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  เก็บนะคะเก็บแตงพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง ซอยเก็บน้ำกัน <laughs> เก็บฟรีพี่น้องเอ้ยประเทศนอร์เวย์นะคะ ประเทศนอร์เวย์พี่น้อง ของฟรีนะคะเพิ่นบ่เก็บเอาหรอกพี่น้องมันเหลือ มันเหลือเพิ่นก็เลย เพิ่นเอาแต่หน่วยงามไปขายพี่น้องหน่วยน้อยๆเพิ่นมันบ่ได้มาตรฐานเพิ่นก็ เพิ่นก็ปล่อยให้คนมาเก็บเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง หลายบ่ อืม โอ้ย ดูเล็กๆนะคะ เฮ้ยสลิตัน อย่า โซมัสซะ
Ja, masse.
เออ แตงนะคะ
Mm.
อย่า เมทาบาลาสมอ
Mm.
อย่าลิเกสมอ
En kilo ti kroner, sant?
ฮะ
En kilo ti kroner.
เอ้า
En kilo ti kroner.
ทีกโลนะ
Mm.
อ๋อวีวีชอปเปอร์
Ja, den eh, hvithuset. Ja.
โอ้ เย็นกิโลทีกโล นะ
Ti kroner, ja.
โอ้ jeg tenker for free.
Eh, Ikke gratis, nei.
โอเคยังเห็นเกกาทิโอเคโอเควีแค่ฉันนะ
Ja, en kilo ti kroner.
โอเคทักทัก
Kommer hit, og så etterpå huset,
โอเคโอเค
eh, banker på døra, og så vekter inn.
โอเคโอเคเย็นกิโลทีกโลนะ
Ja, ja.
โอเค Men i shop jeg vet ikke hvor mye jeg shop.
Ja, en kilo ti kroner, ja.
I shop jeg and vet en kilo for shop. Kanskje vi går shop uh, for en kilo sju nitten kanskje.
Å ja, stemmer.
Jeg vet ikke.
Ja, det er billig. Ti kroner, sant?
Ja, ja. เออ โอ้สลิตัน โอเคนะคะ น้องเอ้ย วูวูไอยะ
Den hvithuset.
อ๋อวิทโอเคโอเค
Den hvit.
โอเคจ้ะ วีวีบาละเว้นนะมันมันเห็นนะวีเว้นนะ
Ja, etter vågen den. Og den også, ja.
โอ้สมอนะคะ เอาลูกเล็กๆนะคะ พี่น้องปู๊ย โอ้ โอเคคันจะปีซะอีเกอีเกว่าแต่แกว่า วินจะปีซะ คันคันจะปีซะซอน คันจะปีซะ
Ja, ja, ja.
อีเกว่าแต่แกโอเคคัน
Det var glad jeg spiste mye.
โอเค โอเค I think also
Nei, nei, så farlig.
อืม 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 กิน บ่ อันอันอันพร พรเพิ่นคือว่าโลกิโลสิบคน พร เพิ่นว่ากิโลสิบคนพอนะ กิโลสิบคนพอนะ <laughs> พี่พี่ก็เลยเป็นว่าเพิ่นบอกว่ากิโลสิบคนเป็นนี่ของบ้าน แล้วเดี๋ยว ไม่ว่านี่ของบ้านของขาวๆไปนะเพิ่นบอก บ่แล้วเดี๋ยว อันนั้นเขาก็ลักต้นเขาบ่เห็นมันเนาะ เออ พี่ก็เลยงงถามมันมันก็หนักอัดพูดเอาเป็น พี่ว่าเงินพี่บ่เอามาไหม เบ้อแบ่งมาได้หลายไว้เถอะ พี่ว่ายังแจกสิถุงละร้อยเท่าไหร่พี่ว่าเนี่ย <laughs> อ่ะ นี่ถามแล้วเบิ่งนี่แล้วบอกอืม แล้วแล้วพ่อบ่จักไหมเนาะ ถามมันเบิ่ง
ฮะ
ถามมันเบิ่ง แล้วบอกแล้วบอกพี่
มันนี่เขาไปจ่ายใส่เงินใส่บัดเนี่ย
เงี้ยหลังเอาขาววังเจ๋ง มีหน้าเขาแบกไว้หันทุกคน
เขาไปแล้วก็บ่มีคนเลยล่ะพญดองพาไป
เออแต่ว่า
พญดองโทรถามคุยเขาแล้วเขาบอกพญดองก็ต้องบอกเขาติล่ะ เขามาทางไหนแม่
อันเราบ่โทรเขาบ่บอกเรื่องไหน
โทรอยู่แล้วโทรอยู่
ตีมามาถาม บอกไปบอกเฝ้าหับเฮาเมีย มาเก็บซอยพี่นั่นนี่ อ่ะอ่ะอ่ะนอนอได้อะไรอยู่ ยุนชินไหม เอียนกิโลที่ กิโล
Ti kronor.
นะ
Jeg gir en den hvithuset.
วีวีเทงเกกะกะกะทิ
Nei, ikke gratis, nei.
เขาบอกพญดองที่ไหนแท้
โอเค
Ja, hun, hun ko-
คุณแม่เขาเขาเอาเพื่อนเขาแบกเขาคุณแม่
หุ่น ได้ละความอินบิน
Ja, nei, alle går til den huset og også vekt. En kilo ti kroner.
Ja.
Ikke gratis.
แซ่แซ่แซ่ได้ละคอมอินบินซ้อน
Hva?
ได้ละได้ละ
Aha. Kanskje, vet ikke. Kanskje etterpå, vet ikke. Nei, jeg liker ikke utbetale. Jeg skal betale.
ผู้ลง คนเอาคงมาใส่บ่แม่นดอก
Ja.
Sant?
เสีย บ่แม่นผู้ลง
Ja.
Hjertet bestemmer.
Ja, ja, jeg vet ikke om det. Vi håler bare gratis sånn.
Mm. Jeg gir den hvithuset.
Vi kom hot så har ingenting.
Ja.
Vi kom først har ingenting kunde.
Hun sa gratis?
Nei, vi kom her ikke her dem ikke hjem.
Ok, det Ok. Men hun sa jeg går til lege også kommer en dame til inne.
Ok, ok.
Ja. Mm. Ja, en.
สิแม่นอยู่ตินั่นเห็นนั่น
เออ
Du må banke på døra.
จับไปเด้
โอเคโอเคโอ เคโอเค
Hun sa ja, hun går til lege.
Ja, ok.
En dame til inne.
โอเคโอเค ที่กิโล
เอาเพิ่นหาเรียกเอาแต่หน่วยน้อยๆติตัวเนี่ยเพิ่นบ่ได้เอาหน่วยใหญ่ติมีวันเอาหน่วยน้อยๆติเด้อ
พี่พี่เอาตัวหน่อยหน่อยไหมพี่บ่มักหน่วยใหญ่ไหม
เอาติ
จักแล้วพี่พี่ก็กินแต่หน่วยหน่อยสิแหละมันแซ่บ
เอาติตัวเนี่ย
กินกับป่นไหม
เอาหนูบ่ฮู้หนูคือเรียกเอาตัวหน่วยใหญ่ๆซั่นหน่วยใหญ่มันกินได้บ่
หน่วยใหญ่เอาตำไหม เออพี่มากินหน่อยหน่อยกินกับป่นกับหยัง
แม่นจังซั่นติแม่
อืม อืมกินไหมอ่ะมันแซ่บ
งานหน้าครับผมคุยกัน
ที่เห็นเขาแบกคุณมาพวกเวียดนามแบกขึ้นรถ
เอามึงอยากหูมึงก็โทรหาพญาดองพญาดองมา
แม่นอยู่อือเอาไม่แล้วอืม
เออเวียดนามมันจัง
เจรจาตัวเนาะอี
อืมบอกแล้วเอาเงินมาจ่ายข่อยมันน่ะก็บ่มีเงินน่ะ
แบกขึ้นรถ
มึงอยากหูมึงก็โทรหาพญาดองมาเจรจาตัว
บ่ได้เทออกที่สันพี่วัน มันเฮาซื้อไปหลายมันจิบ่เบิดเด้ขยันมันเน่า
พญาดองก็โทรหาเขาเลยได้ล่ะ
อืม
บ่ได้เทออกที่หมอนกันเอาไปหลายจิบ่เบิดเด้มันเน่า
เอากระเทออกแล้วเนาะ
อืม
ก็มาแบ่งพี่มา
มาบ่เอาตัวนั้นให้มันซะ
ตี
เรียกออกนะเทเรียกออกนะเรียกเอาแตะหน่วยงามนะคันว่าจ่ายเงิน
เอาไปโหลดไว้ในเก็บมันด่ะ พอ
บ่มันสิหลายโพดพี่มานะ
อังแขกก็สิว่าอังใจหาสิบ
ว่ามันกินบ่เบิดมันก็สิถิ่มได้มันเสียดายอยู่เด้โลละสิบคนก็แพงอยู่เด้
หาหามึงก่อน
โทรถามแล้วเบิ่งก่อน เพราะว่าอั่นขณะเราก็สิบ่บอกเขาเราโทรคุยกับเขาอยู่เด้
อืมมันเขาคือเอาหลายจัง
เขาก็หิวไปปุ่นเขาหอดเอากับครูมาใส่พุ่น
เขาจะไปหยังอ๋อ อืม
เขาหิวไปเลยพุ่นปุ่นเขาหอดเอานั่นมาใส่
ผู้ อืม
พวกเวียดนามมันยกขึ้นรถหมด
ผู้คนอยู่ซื้อซื้อผู้ลางบ่ซื้อเนาะแล้วแต่คนเนาะ
อืมมันสิแม่นคือว่า
อืม
บ่มีเงินแล้วคันว่าจ่ายเงินบ่มีเงินจักบาทแล้ว
อืม
บ่ได้ถือมานำอีหลี
อืมบ่มีเงินกันไหม
อืม อ่ะชาชาระเดมาโมเบียทาลาอาลาบาลากาติกมาลาทา
เห็นไหมคะ <laughs> โอเคพี่น้อง
เอ้า กาติกเหรอ
นั่น
เอาดามาเซดามาพาราฮะเดมเซโมเบียทารา
โอเคพี่น้องเอ้ยแค่นี้ก็ได้พี่น้อง <laughs> ม่วนม่วนหลาย
เอียนกิโลพอเทนคุณอาเดมซา เยเยเซพสุนพสุนเวลาพาราฮะเดมเซโมเบียทารา
บ่พี่น้องไปประเทศหลายหลายประเทศนะคะ
ฮะ
บ๊ายบาย
Ja, jag kan inte föra han. Ja.